ตัวที่บาท
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel นะคะ วันนี้ปอพามาเดินตลาดสว่างแดนดินนะคะ
โอ้ถ้าไก่บ้านตามหัวคือเราหัวใจ
ตัวเจ้าบาทครับ
แต่ถ้าไก่พันธุ์อร่อย
อันนี้แหละสองตัวครับ
เอาไก่สองตัวค่ะ
เอาไก่พันธุ์เหรอคะไก่พันธุ์หรือไก่บ้าน
ไก่ไก่อะไรก็ได้นะ มันจะได้แบบต้ม
เอาไปต้มยำหรือทำอะไรคะ
ต้มยำค่ะ
ต้มยำไก่บ้านอร่อยกว่า
เขาจะได้เปื่อยง่ายๆ ไม่แต่ถ้าไก่บ้านเราจะต้มนานไง
ไม่นานนะไก่นี่อ่อน
ไม่นานใช่ไหมคะเอาไก่บ้านก็ได้ค่ะ เพราะรสชาติเขาอร่อย
จ้ารับประกัน
เพราะว่าไก่อันนั้นจะเลี่ยน
ไก่บ้านเนี่ยรับประกันเลยต้มแป๊บเดียวไก่อ่อนไม่ได้ไก่แก่ลูก
ค่ะ
ขายไก่แก่ตัวถึงไก่บ้านเขาเลยย่านนี่แบบ อันนี้ร้อยแปดสิบ ร้อยห้าสิบร้อยสามสิบเอารุ่นไหนลูก
ร้อยสามสิบสองตัวค่ะ
รับประกันเลยอ่อนจ้ะไม่มีไก่แก่หรอก
อุ้ยมีแถมเครื่องในด้วยทุกคน <laughs>
แถมค่ะเครื่องในไก่บ้าน
ไก่บ้านแท้
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ไก่บ้านแท้นะคะทุกคน
ป้าเดี๋ยวผมเดินมาเอานะ
ก็จะกินให้เป็นเกาเลยทีเดียว <laughs> ร้านนี้เขาทำไก่ต้มน้ำปลาอร่อยมากนะคะทุกคน
ไก่อบยังทำไม่ทันไก่ต้มน้ำปลาหมดไปแล้วสองถาดแล้ว
เพราะว่าวันที่ไหว้อะปอก็มาซื้อที่ร้านนี้แหละ แล้วไก่อบก็มาซื้อที่ที่นี่
กับของเจ้าบ่
แล้วเราได้ไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลายพอแห้งแล้ว เพราะมันบก ไก่ไข่ในตู้เย็น
คนเยอะมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดูนะคะ นี่บางตาแล้วนะ ที่เพราะมันสายแล้ว ปกติถ้ามาแต่เช้าจะเยอะกว่านี้อีก อันนี้ตลาดสว่างแดนดินนะคะ
สองตัวสองร้อยหกสิบค่ะ ได้ละไก่เจ้า
นี่ค่ะ <laughs> นี่ไก่เจ้าค่อยๆ
ร้อยหนึ่งบ่
ไก่เจ้ากับไข่ไก่ค่อย
จงใจจมน้ำปลาเขาสามสิบตัวย่านวันทันเหลือ
เดี๋ยวเราได้ไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาเครื่องต้มยำนะคะทุกคน
เอาเอาไปสี่สิบก่อนค่ะ ยายลงงง เจ็ดสิบแล้วยายลงมาเนี่ยไม่มีเลย
ร้านที่เรามาซื้อก็คือแม่แจ๊ตลาดใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวโฆษณาให้ด้วยเลย
อร่อย
ร้านนี้ปอจะมาซื้อตลอดนะคะ ซื้อประจำก็คือร้านนี้นะคะทุกคน
ค่ะขอบคุณค่ะ ต้นตำรับป้าขายมาสี่สิบปีแล้ว
ใช่ หนูก็มาซื้อแต่ที่นี่ <laughs> ค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็จะไปตามหาเครื่องต้มยำกันนะคะ
ว่าว่ามัน
เรามีเงินสดเราไปซื้อตรงนั้นดีกว่า อยากได้เครื่องต้มยำค่ะ เครื่องต้มยำ
ไหนคะสิบบาทจ้า
ค่ะ
โอ้กินเขาจะอันคะ อันละสิบจ้า
ตะไคร้คุณยายเหี่ยวจังเลย
เลือกเอาค่ะซื้อเขามันเหี่ยวค่ะอยู่ที่ละ
อืม ซื้อมาเหรอคะ
จะซื้อมาจะเอากี่อันสองบอกค่ะ
เอาสองค่ะ แล้วก็เอากะเพราให้หนูด้วยสองกรัม
อันนี้มาละห้าคู่ละสิบค่ะ
ค่ะ
สิบยี่สิบสามสิบค่ะ แค่นี้
ค่ะ
อันนี้แถมให้
อันนี้คือผักอะไรคะ
ผักโมงค่ะต้ม
อ่า คุณ คุณป้าแถแถมผักอันนี้ให้ด้วยนะคะ
ค่ะไปใส่ต้มปลาค่ะ
ผัก ผักอะไรนะคะ
แกงเห็ดผักโมงสะโมงค่ะ
มง
ยอดสะโมงสะม่วงยอดสะม่วง
อ๋อ ชะม่วง ชะม่วง ชะมวง
จ้ะ
ยอดชะมวง
ยี่สิบสามสิบค่ะแถมอันนี้ให้หนึ่งอันค่ะ
ค่ะ อันนี้เอาแกงหน่อไม้เนาะ ผักอีออม
สิบบาทถ้าแกงทำไมเอาไหมคะสิบบาท
เปล่าเปล่าค่ะ หนูชอบมากๆเลยผักอีออม คุณป้าคะ ร้านขายแป้ง พวกแป้งมัน แป้งข้าวเหนียวอยู่ตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะเดินไปทางนี้อยู่ฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อซอยนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะใกล้ๆนี่ค่ะใกล้ๆนี่
ขอบคุณค่ะ
มีหมดทุกอย่างค่ะเข้าไปซอยนี้
ค่ะ
ต้นสิบบาท
ถอนเรียบร้อยแล้วเนาะ ถอนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะไปตามเอาแป้งมันนะคะทุกคน ไปเอาแป้งมันกับแป้งข้าวเหนียว นี่ไงร้านเจอแล้ว แป้งมันกับแป้งข้าวเหนียว เราต้องมองมองมอง แล้วแม่ค้าไปไหนอ่ะ อ่าอ่าอ่า เจ๊คะ มีแป้งมันกับแป้งข้าวเหนียวไหมคะ ค่ะ อยากได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็กะทิ กะทิน้ำตาลด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขายแป้งนะคะทุกคน เพราะว่าปอต้องการแป้งข้าวเหนียวกับแป้งมัน
แป้งมันเท่าไหร่
อ่า แป้งมันขายยังไงคะ บุกถึงร้านเลย
สี่สิบ
ค่ะ
ก้อนสิบแปดบาทจ้ะ
เอาถุงหนึ่ง แล้วก็แป้งข้าวเหนียวถุงหนึ่ง
สี่สิบค่ะน้ำตาล
ค่ะ แล้วก็น้ำตาลกะทิ หนูจะไปทำบัวลอยนะคะ
กะทิอันรุ่นไหนคะ น้ำตาลอันรุ่นไหนคะ
นี่เลย
ค่ะอันไหนดี
น้ำตาลทรายแดงทรายขาวอย่างละครึ่งโล โอเค ครบแล้ว เท่าไหร่คะ ค่ะ
อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
ร้านเดียวกันเนาะร้านน้ำเนาะ
ค่ะมาทางนี้จ้า
ครับ จะลงครับสี่
อันนี้เรามาซื้อแป้งที่ร้านคุณศิวานิชนะคะ สว่างแดนดินนะคะ ใครต้องการแป้งหรือว่าอะไรของเบตเตอร์เลตทั่วไปนะคะ อ่า มาได้นะคะที่ร้านศิวานิชนะคะ สว่างแดนดิน
ร้อยเจ็ดสิบหกบาทจ้ะ ค่ะ
แล้วเราได้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ทีนี้เราก็จะกลับกันแล้วไปวาริชภูมิกัน งั้นคลิปนี้เปาขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ถ้าใครยังไม่กดติดตามรบกวนกดติดตามให้อาเปาด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ